สวัสดีครับผม Minecraft podcast EP นี้นะครับทุกคนผมก็จะมาเล่าเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็มุมมองของ นายกนะครับของไทยแลนด์ของเรานะครับ ผมมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีสวสสเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเลยทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันง่ายขึ้นจริงอยู่ครับทุกคนที่มันง่ายขึ้น แต่ในมุมมองของนักวิชาการนะครับเขาบอกว่า มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงครับทุกคนผมไม่อยากจะพูด หมายอ้อมค้อมอะไรมันมากมายขนาดนั้นนะครับคือถ้าเราพูดเจาะลึกลงไปเนี่ยมันอาจจะโดนแบนได้นะครับผมเลยพูดได้แค่ว่า มันมีการซื้อสิทธิ์เสียงกันจริงๆนะครับ ก็เราสามารถรับไว้ได้นะครับแต่ว่าก็ เลือกที่พรรคที่แบบ มันจะสามารถ ขึ้นมาพัฒนาประเทศของเราให้ดีขึ้นได้นะครับผม อย่าหวังแค่เงินเพียงอย่างเดียวครับเงินเป็นตัวล่อที่ ดีเลยนะครับแต่ว่า คุณต้องรู้ว่า ในอนาคตเขาจะเอาคืนก็ได้อาจจะเอาคืน10เท่าให้1,000อาจจะเอา10,000ก็ได้ ใครจะไปรู้เดี๋ยวนี้ภาษีนะครับมันเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับทุกคน คุณมีภาษีอะไรไหมที่ต้องจ่ายไหมที่มันไม่ต้องมากอ่ะ มันก็จะมีลดหย่อนภาษีอะไรบ้างอ่ะไปทำบุญทำนี่ลดหย่อนภาษี ก็เพื่อ มันเป็นโครงเครือข่ายอันเดียวกันอยู่แล้วทุกคนผมไม่อยากจะพูดมากนะครับในตรงภาษีนี่ทุกคนเจอกันอยู่แล้วใช่ไหม บางคนมีเงินเดือนมากน้อย ต้องได้จ่ายให้ภาษีตั้งแต่เราเกิดมาปุ๊บการใช้จ่ายในเรื่องของทรัพย์สินทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นขนมอะไรต่างๆที่เราซื้อกันในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นภาษีคิดคำนวณจากภาษี คุณเคยซื้อเลไหม10 บาท เลนะครับ10 บาทได้ <laughs> พูดยังไงเดีย มันน้อยนะครับจนเกินไปนะครับ มันไม่คุ้มเงิน10 บาทแต่ว่าภาษีอ่ะ มันภาษี คิดง่ายๆผมมองนะ10 บาทเดี๋ยวนี้10 บาทเล10 บาทเดี๋ยวนี้นะเท่ากับ5 บาทแต่ก่อน คุณว่าจริงไหม ถ้าจริงลองคอมเมนต์ นะครับผม คือเดี๋ยวนี้เนี่ยประเทศไทยของเราน่ะ มันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับคนที่เป็นชนชั้นกลางนะครับคือพวกที่เป็นข้าราชการนะครับ ก็เรียกว่า ยังไงดีอ่ะ มันก็ ไม่ได้ว่าสบายนะแต่ว่ามันก็มี อะไรที่เข้ามาในชีวิตเขาดีขึ้นนะครับทำให้ชีวิตเขาดีมากขึ้นแล้วก็ครอบครัวเขาได้พอมีพอกินใช้ได้นะครับแต่ว่า คนที่มีจริงๆนะครับทุกคนมันก็ต้องดิ้นรนต่อไปนะครับในการที่จะหาเรียกว่ามันนี่เข้ามาให้ตัวเองนั้นสามารถที่จะ พยุงชีวิตใช้งานได้ต่อไปในอนาคตนะครับผม และก็การที่เรามาทำช่องแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ ทุกคนลองไปเสิร์ชดูนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจไทยตอนนี้น่ะ มีคนเข้ามาทำคอนเทนต์ YouTube ด้วย AI ก็ค่อนข้างมากนะครับผม แล้วก็มาพูดเหมือนผมนี่แหละ แต่ว่าเป็นภาคของ AI ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่เสียเวลามาพูดเองหรอกครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะ สนับสนุนเสียงที่เป็นเสียงคนจริงๆนะครับ AI จะได้ ใช้จริงอยู่ AI มันเข้ามามีบทบาทในหน้าที่ของเรา แต่ว่าเราก็จะพยายาม ฟังเสียง ถ้าเราไม่สนับสนุนคนเป็นๆเนี่ย แล้วใครจะมา support เรานะครับผม ถามว่าถ้าคุณไป support AI เลยสมมติAI มีแล้วก็ ซื้อ AI มาทำคลิปเท่านี้จริงอยู่ครับ มันใช้ต้นทุนที่จะน้อย แล้วก็เวลาก็เร็ว แล้วก็คิดสคริปต์ได้ค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็มีเหตุผลคนเข้ามาดูเยอะ แต่ในมุมมองของคนจริงๆนะครับ คนที่มีความสามารถที่เขาเข้ามาในวงการนี้ มาอัดเทปอัดเสียงแล้วก็ลงไปเนี่ย มันเสียเวลาหรือเปล่าครับ ที่เขามาพูดแล้วไม่มีคนดู ไม่มีแม้กระทั่งยอด sub เข้ามาเลยนะครับ มันก็ท้อเนาะ คนไม่ชอบฟังคนจริงๆ แต่ชอบฟัง AI มันสนุกตรงไหน AI ผมไม่เคยดูละคร คุณเคยดูละครสั้นไหม AI น่ะ มันทำให้ดีนะทุกคนนะ แต่บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบ ตอนแรกผมก็ไม่ติดนะละครสั้น ผมโอ้ไม่ดูหรอก AI พากย์มันไม่สนุก แต่พอไปดูเข้าแม่งผมติดนะเนื้อเรื่องมันสนุกนะ เสียงอาจจะไม่สนุกแต่ว่าเนื้อเรื่องมันสนุกเฮ้ยมันทำให้เราลุ้นตลอดนะครับผมดังนั้นเนี่ย เป็นไปได้นะครับสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ ดูคลิป เสียงที่เป็นเสียงพากย์จริง ๆ ไม่ใช่เสียง AI นะครับ มันจะทำให้เรา เข้าใจกันนะครับรู้เรื่องกันดีกว่า AI นะ ถ้าผมมองว่า AI มันไม่สามารถที่จะเข้าถึงอารมณ์อรรถรสของเราได้ แต่ว่าคนด้วยกันเนี่ยมันสามารถพูดถึงประเด็นได้ แล้วก็มีจุด ที่จะ stop loss ได้นะครับ เหมือน AI เนี่ย ถ้าคุณใส่ prompt ว่าพูดหยาบๆมันก็พูดหยาบเลยนะ มันไม่ได้เว้นวรรคให้เรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีดีอยู่ดีอยู่ ทำอะไรก็ทำได้อ่านดีๆ ดีอยู่ดีอยู่ผมต้องบอกว่าเศรษฐกิจมันดีอยู่ แต่ว่า เราน่ะ ในส่วนของประชาชนเองนะครับ ก็มีการทำอะไรที่มันหลาย ๆ อย่าง บางคนมีงานมีการที่จะทำแต่บางคนอาจจะไม่มีอะไรมันก็มีความเหมือนกันนะครับ มันก็มีอยู่แล้วล่ะมันต้องมีปัจจุบันอนาคตมันก็มีอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าปัจจุบันอยากให้มันดีกว่าเดิมนะครับผม ก็8 กุมภานี้ก็ไปเลือกครับใช้สิทธิเสียงของตนเองไปเลือกนะครับ ให้ เรานะครับมีสิทธิ์มีเสียงนะครับ เรามีเสียงอยู่แล้วเราไปเลือกนะครับซะ ไม่ใช่จุดจบไปนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องจุดจบไปเท่านั้นนะครับ มันมีผลต่ออนาคตด้วยนะครับ เมื่อคุณมีสิทธิ์แล้วคุณใช้เลยครับทุกคน อย่าไปเก็บเสียงไว้เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่เลือกพรรคไหนกาบัตรเสีย คุณเท่ากับเสียสิทธิ์นะครับ ถ้าคุณมีสิทธิ์แล้วอย่างผมเนี่ย ผมมีสิทธิ์แล้วเอาไปกาเลยได้นะครับ ก็อยากจะให้ชวนเชิญออกมานะครับ ใช้สิทธิ์ใช้เสียง ผมไม่ได้สปอนเซอร์จากทุกพรรคนะครับ ผมไม่มีสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นนะครับให้ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณมีโอกาสได้อายุ 18 ปี 19 ปี 20 ปีเนี่ย มันสามารถเลือกกันได้คุณก็ไปเลือกซะครับ ไปทำเรียกว่าเป็นภาระของสังคมนะครับ คือหน้าที่ที่เราต้องทำคือสิทธิ์ของเราเราต้องไปกาต้องไปเลือกนะครับจะทำให้บัตรเสียเด็ดขาดนะครับ มันจะมีอยู่3ใบนะครับที่ผมรู้มามีอยู่3ใบใช่ไหมมันมีสสเขตนายกรัฐมนตรีแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญนะอะไรประมาณนี้3อย่างนี้แหละครับทุกคนโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็พูดเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าช่องมันจะปลิวหรือเปล่านะครับ โอเคบ๊ายบาย